สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนที่เขามาส้มนะครับผมเอามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเผาถ่านใช้เองนะครับผม วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใส่ก็คือปี๊บนะครับผมปี๊บแล้วก็ฟืน อันนี้ผมมีฟืนหลายผมก็เลยโอ้เบิ่งกันหน้าเผาถ่านใส่เหมือนกันนะ อันข้างล่างก็คือใส่ฟืนอ้อยลงไปนะครับเตรียมจุดไฟนะครับเด้อ นี่ครับ ถ่านฟืนที่เราสิเผามื้อนี้เป็นการเผาครั้งแรกครับ เฮาก็บ่ทันได้ใส่ ฟืนใหญ่บ่กล้าใส่ฟืนใหญ่นะครับผมจุดไฟเลยบัดทีนี้มันสิมีปล่องข้างล่างนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ นี่เห็นบ่ครับปล่องข้างล่าง ปล่องปี๊บข้างล่างนะครับ โอเคเดี๋ยวสิจุดไฟกันเลย ใช่ล่ะ นี่ครับ จุดติดบ่น้อลมๆ จุดไม่ติดแต่บ่ ขอลงนี่รถเนาะ ไม่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันมีฟืนออยอยู่ในหันเดี๋ยวมันก็สิลาม แหนไหมจักหน่อยก่อนเราจั่งสิใส่ อันนี้ลงใส่ถ่านที่เราสิเผาฟืนที่เราสิเผา ใส่ถ่าน ฟืนน้อยลงไปจักหน่อยให้มันไหม้ก่อน นี่แหละครับ เอาไปเฮ็ดเองได้ง่ายๆเด้อครับเด้อเฮ็ดใช้ในครัวเรือนเราบ่ได้เฮ็ดขายดอก เฮ็ดใช้เองนี่ล่ะ นี่ เอาบัดทีนี้ก็สิใส่ฟืนใหญ่บัดทีนี้ เดี๋ยว ขออนุญาตใส่ฟืนใหญ่ก่อนเด้อ นี่นะครับพี่น้องครับสามารถเฮ็ด ใช้เองภายในครัวเรือนนะครับ เฮ็ดง่ายๆครับบ่ต้องใช้งบหลาย เอาส่ำนี้ซะก่อน มาที่นี่ก็เบิ่ง ลุกอยู่เด้พี่น้อง เอา ปิดฝา นี่ฝาเฮาก็เฮ็ดมาจากฝามันนั่นล่ะฝาทางล่างมันแต่ว่าผมพลิกด้านมันเอาดากขึ้นแล้วก็จ่อ กระป๋องใส่ ข้างลงไปแล้วเอาขี้ตมครับ ปิดรูมัน ให้ควันออกแต่หม้องนี้ปล่องนี้ปล่องเดียว โอ้ฟ้าวขั้นตอนนี้มันร้อนจักหน่อยครับต้องระวังเพราะว่า ควันกับไฟมันทางขึ้น ก็ปิดปิดปิดไปเรื่อยๆนะครับ นำขอบนำหยังนี่ให้ไล่ให้มันเบิด ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ มันร้อนนั่นแหละจั่งว่าผมบ่ใช้มือ